Thairubik Solve your cube Solve your life.
วิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิว รูบิก สามคูณสาม mf สาม rs นะครับ ก็รูบิกลูกนี้เนี่ยราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ที่ shop dot thairubik dot com นะครับ เมื่อซื้อมาเนี่ยก็จะได้กล่องสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยก็จะเป็นสีสลับกันตามสไตล์ของ mf สาม rs นะครับ ก็คือตามสไตล์ของ เอ็ม เอฟ นั่นแหละนะครับ กล่องของมัน ก็ข้างในก็จะมีคู่มืออยู่นะครับผม จบไปในส่วนของกล่องครับ เรามาดูในส่วนของคุณภาพรูบิกกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง เรามาเริ่มกันที่ corner cutting กันดีกว่านะครับ corner cutting เนี่ยก็ถือว่าสุดเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า สี่สิบห้า องศาหรือเปล่านะครับ ใครรู้ก็ลองเม้นต์มาบอกนะครับ ก็คือสุดสุดแล้วนะครับ ถือว่า cutting ดีครับ แล้วก็ reverse reverse ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงมุมตรงนี้เนี่ยตรงกับเส้นตัดตรงนี้นะครับ ก็สามารถคัดได้นะครับ แต่อาจจะยากนิดนึงนะ อาจจะสู้ตัวลูก ห้าร้อย ไม่ได้นะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับผม แต่ว่ายังคัดได้นะครับผม แล้วก็ตอนซื้อมาแรกๆ ตอนเปิดกล่องแรกๆเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ ก็คือตอนที่ผมลองครั้งแรกผมตกใจเลยครับ เพราะว่าผมคัดไม่ได้นะครับ พอเราออกแรงมากๆเนี่ยก็จะคัดได้ ก็คือตอนแรกๆมันจะคัดไม่ค่อยได้ แล้วเพื่อนๆก็ลองคัดบ่อยๆครับผม ก็ไม่นานหรอกแป๊บเดียวมันก็จะคัดได้แล้วนะครับ แล้วก็การใส่น้ำยาหล่อลื่นก็จะช่วยให้ corner cutting ดีขึ้นนะครับ ผมใช้มารูลูปนะครับสำหรับ mf สาม rs ก็ถือว่าดีดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น แล้วก็การบิดนะครับ ลอง sexy move บางคนอาจจะไม่รู้ sexy move คืออะไร ผมเคยเล่นมุกในเพจนะครับ sexy move ก็คือการบิดขวาขึ้นหัวซ้ายขวาลงหัวขวาขวาขึ้นหัวซ้ายขวาลงหัวขวาขวาขึ้นหัวซ้ายขวาลงหัวขวาไปเรื่อยๆนะครับ จนมันกลับมาเต็มอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับผมแค่นั้นเองอ่าเรามาลองในส่วนของ พี แอล แอล มั่งนะครับ พี แอล แอล ที่ผมจะชอบเล่นก็คือแบบนี้นะครับ พี แอล ที่ผมจะชอบเล่นในการทดสอบลูกก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ สูตรปลาสูตรปลานะครับ โอเค มั่วมั่วละถือว่าคุณภาพการบิดค่อนข้างดีเลยนะครับ กับราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับ Thundercap ที่ราคา สองร้อยหกสิบ บาทเลยนะครับ แต่ว่ามันถูกกว่าแค่นั้นเอง ดังนั้นผมเลยอยากให้เพื่อนๆลอง mf สาม rs ดู ไม่ผิดหวังแน่ผมว่าสุดยอดเป็นรูบิกที่ราคาถูกแล้วก็ดีอีกลูกหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปเรามาเล่นกันดูดีกว่านะครับ ว่าในขณะเล่นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นคุณภาพโดยรวมของมันเป็นยังไงนะครับผม โอเค ก็มาเริ่มกันเลยครับ ผมจะบิดสักสามรอบนะครับ เรามาดูรอบแรกกันก่อนนะครับ สิบแปด วินะครับผม มาดูรอบที่สองกันต่อเลยนะครับ ยี่สิบ วินะครับ ค่อนข้างช้า รอบที่สามนะครับ สิบเจ็ด วินะครับผม นะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาในการเล่น ของผมเนี่ย สำหรับ เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างลื่นเลย เพียงแต่ว่าอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามภาษาของลูกราคาถูกนะครับ ก็ สรุปสำหรับ เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส นะครับ ดีกว่ากังฟูคิงหง ก็คือกังฟูคิงหงเนี่ยจะ มีปัญหาในเรื่องของป๊อปใช่ไหมครับ แต่ เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส ไม่มีป๊อปแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของ Thundercap เนี่ยน่าจะอยู่ในระดับเดียวกันกับ เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส เลยนะครับ แต่ว่า เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส ถูกกว่านะครับ ดังนั้นใครที่สนใจ Thundercap อยู่เนี่ย ลองพิจารณา เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส ดูนะครับ แต่ว่ามันก็มีความต่างของมันนั่นแหละนะครับ ในเรื่องของ คุณภาพนะครับ เอ็ม เอฟ สาม กับ Thundercap นะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองดูงบประมาณของเพื่อนๆว่าเหมาะกับลูกไหน แล้วก็ คิดว่าชอบลูกไหนนะครับ เพราะว่า Thundercap เนี่ยก็ ความรู้สึกเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนเหมือนว่า ผมไม่ได้อวยนะ แต่ รู้สึกเหมือนมันทนกว่า เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกทั้งนั้นแหละนะครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผม แล้วก็ พิเศษท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูการโซฟที่ต่ำกว่า สิบห้า วิบ้างแล้วกัน เพราะว่าของผมเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมอยากให้ดูว่า Rubik เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส เนี่ยสามารถ ทำซับ สิบห้า ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือทั้งนั้นแหละครับ Rubik อาจจะมีส่วนอยู่นิดหน่อย แต่ส่วนหลักๆเนี่ยก็อยู่ที่ฝีมือของเพื่อนๆเองนะครับ แต่ว่า เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส เนี่ยผมจะพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นว่าสามารถเล่นซับ สิบห้า ได้นะครับ โดยเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับจะเล่นก็คือโปรโมไนท์นั่นเองนะครับ เข้าไปดูคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว mf สาม rs ในวันนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจสั่งซื้อ รูบิกเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน shop dot thairubik dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เพื่อไปสั่งซื้อรูบิกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ